คำเตือน ช่องดงรถไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใด เพียงแต่นำรถมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้น ให้ติดต่อเบอร์โทรเจ้าของรถในคลิปโดยตรง ห้ามโอนเงินมัดจำหรือเงินต่างๆที่เจ้าของรถเรียกมาทุกกรณี ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้น ไป test ไปทดลองขับรถตัวจริง ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูทั้งคัน พึงพอใจค่อยจ่ายเงินกันที่รถ
สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับ d-max กันบ้างครับ คันนี้เอาไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนไปตลาด วิ่งทางไกลได้สบายครับ มาดูข้อมูลรถคันนี้กันครับ
Isuzu d-max Cab ข้าวหลามตัดปี 2006 ดีเซล 2.5 คอมมอนเรล เครื่องเกียร์ดีค่ะ ภายในสวยเดิมๆ ขับไกลสบาย ภาษี 66 นะคะ เล่มครบพร้อม ดูรถได้ที่แม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ คันนี้ขายสดนะคะ รถขายตามสภาพ ถ้ารับได้ค่อยติดต่อมานะคะ
มาดูข้อมูลเพิ่มเติมครับ รถคันนี้สีสันภายนอกใช้ได้อยู่ครับ ไม่มีรอยบุบหรือรอยถลอก รอยสีร่อนไม่ค่อยมีครับ อาจจะมีบ้างนะครับ รอยเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็ต้องไปดูที่ตัวรถกันอีกทีนะครับไกลๆจะเห็นได้ชัดครับ สำหรับรอยเล็กๆน้อยๆครับ อย่างเช่น รอยเหมือนขนแมวนะครับ อันนี้เราสามารถจะซื้อน้ำยามาขัดได้นะครับ ก็ไม่ยากครับสำหรับรอยเล็กๆ แต่ถ้ารอยลึกมากจนสีภายในถลอก หรือว่าถึงเหล็กนะครับ ก็ไม่สามารถที่ใช้น้ำยาขัดได้ครับ ส่วนภายในก็พอใช้ได้ครับ เบาะอาจจะมีเปื้อนบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเบาะเดิม เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมของ Isuzu เลยครับ พวงมาลัยไม่ใช่ของเดิมครับ อันนี้เป็นพวงมาลัยแต่งที่เจ้าของใส่มาครับ ในส่วนของคอนโซลก็ยังใช้ได้ครับ ไม่เหนียวไม่หนึบครับ เบาะหลังมียุบมีย้วยบ้างครับ ตามอายุการใช้งาน แต่ก็ไม่มีรอยขาดครับ เครื่องคันนี้เป็นเครื่อง 2,500 ซีซีครับ ไม่ใช่เครื่อง 3,000 นะครับ ค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้เป็นคอมมอนเรลตัวแรกของ Isuzu ครับ ส่วนเจ้าของที่แจ้งไว้ว่าคันนี้เป็นรุ่นข้าวหลามตัด แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ คันนี้จะเป็นโฉมกับตัว Direct Injection ปี 2003 ถึง 2004 นะครับ ก็จะเป็นโฉมเดียวกัน แต่ว่าเป็นเครื่องคอมมอนเรลเท่านั้นครับ สำหรับสภาพเครื่องภายในก็ต้องไปดูที่ตัวรถตัวจริงครับ ไป test ไปสตาร์ทรถดูนะครับ ถึงจะรู้ว่าเครื่องเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้สิ่งสำคัญนะครับ ต้องไปดูรถตัวจริง ไปจ่ายเงินกันที่รถครับ จะดีสุดครับสำหรับรถมือ 2 ส่วนเบอร์โทรก็อยู่ในคลิปเลยครับ รถคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 79,900 บาทครับ ราคานี้ค่อนข้างคุ้มนะครับสำหรับ Isuzu d-max ถือว่าไม่แพงครับ สำหรับรถรุ่นนี้ที่ซื้อขายณปัจจุบันโดยประมาณการนะครับ อยู่ที่ 75,000 บาทถึง 120,000 บาทครับ ขึ้นอยู่กับสภาพรถของแต่ละคันด้วยครับ ทางช่องให้คันนี้อยู่ที่ 4 ดาวครับ ท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ทันรถใหม่ๆเข้ามาทุกวันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ